เอ้ยคิวมึงแล้ว
เอาโอ้ย ข่อยเพิ่งยกไปบางหันเนี่ย
ยกไปว่าหาอะไรเอา
ปังโชบปังโชบปังโชบหนึ่งสองสาม
กินกษัตริย์แล้วเนี่ย
เอ้ความรักชนะทุกอย่างเอายก ไป
ไอ้ฝ่ายเอ้ย
ยามเราหน่อยเนี่ยเจียงกันกิน เขาเรียกว่า ช่วงนี้ไม่เห็นแบบลูกน้องข่อยเลยวะ
อ๋ออาการลักษณะนี้ต้องติดหีกูวะ
เห็นปะ
โอ้ยบ่เห็นเป็นอาทิตย์แหละ
เจ้าหูได้ไง
อาการคนติดหีนี่กูเบิ่งออกนี่เลยนี่
ติดหนี้ปะ
แม่น
ได้สาวไม่คุยอีกแล้ว
อยู่แล้วแหละ
เห็นหีดีกว่าทีมเวิร์ก
ติดหนักเล่นบ่ สาวนี่
แม่น
ได้ได้จักมือแล้ว เอายกก่อนยกก่อน
ปกติ
ยามเจ้า ติดหี ผมยังบ่เคยว่า
บาดข้อครับ
พอดีว่า ผมนัดผู้สาวไว้
สาวใสอีกนัดไปใส่
ข้างป่าอ้อย
ข้างป่าอ้อย
ว่าสิเอาอนาคอนดาไปสำรวจป่าพงไพร
โอ้โหอย่างมึงเรียกอนาคอนด้าโธ่แต่อย่างกูเนี่ยก็ไม่เรียกว่าโบอางูยักษ์เลยเหรอวะเออ สักกวาหน้าหนาวเข้าป่าอ้อย เต้าค่อยๆใบอ้อยจะบาดขา เด้าแรงๆเดี๋ยวแมงจะเข้าตา เด้าช้าๆเดี๋ยวมันจะเข้าเองเฮ้ย เอ้ามึงนัดเขาไปเห็นอย่างกัน
ว่าสิรอเขา มา ตอก
มาตอก แต่มึงก็มาบอกเขาตั้งแต่ที่แรก
ย้านเขาว่าผมเป็นคนจัญไร
มันก็มีเหตุผลของมัน
มีเหตุ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วมึงก็ต้องตอกเขาอยู่ดีแม่นบ่
แม่น
วางยาแม่งเลย
มึงไม่สอนน้องมันนั่นสั้น
เอามึงอยากเอาไปจึกๆเขามึงก็ต้อง
เอาถ้าเขาเป็นอย่างขึ้นมาล่ะโอเวอร์โดสขึ้นมาอย่างไร
โอ้อ๋อออเรโดส
เออโอเวอร์โดส
เออออเวอร์โดส
เอาที่เอาสูตรกู มึงต้องเห็นให้เขาอะ เคลิ้มนอนให้ได้ นอนลงไป บัดที่นี่ นี่มันไม่ใช่สินี่
มึงเบิ่ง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 
อันนี้นี่ นี่
มึงเบิ่ง
พอเขานอนลงไปเห็นปะปึ๊บ
มึงเบิ่ง
เขานอนลงไปปึ๊บมึงเอาตัวมึงอะข้างเนี่ยเนี่ย ทับแขนเขาไว้ที่ ปึ๊บเห็นปะเขาเหลืองที่เห็นปะ มึงเอามือมึงเนี่ยจับจับมือไว้สิปึ๊บเขาดิ้นไม่ได้ละเหลือแต่ขาปะเนี่ยเห็นไหนขาปั๊บนี่เนี่ยเขาเหลือมือข้างเดียวปะเนี่ยปึ๊บก็มาเนี่ยโอ้โห ของเขาเบิดเลยเห็นไหมเข้าใจปะ
เห็นแล้ว
เออไปไปจัดเลยน้องเห็นไหมสูตรคอยอ่ะ
เออว่ะ
เออ
กูดิ้นบ่หลุดเลย
เออ ของแท้อยู่แล้ว
ไปแล้วมารายงานด้วย
เออพ่อไปฟังด้วย ลูกน้องผมว่าพลาดเลย <laughs>
เฮ้ย
เฮ้ย บักเต้ตาตุนตวงนี่ว่ะ
โอ้โหไอเตตาตุ้งตวง
มีเหล้ากินแต่ว่า
อันนี้ พูดอะไรเนี่ย น้องปะ
ก็ผู้สาวคุณวะจำไม่ได้ตี
อืม
ไปตัดผมมาใหม่บอกว่า
มึงจำผิดคนเบ้าเรียนเบ้าเรียนเบ้าเรียน
เออ ไม่บอกแท้
เนี่ย
เอาไม่ซ้ำจำคนไม่ได้
แล้วถ้ามึงอ่ะ
ตอบไปยัง
เนี่ยถ้ากูท่วงมึงอ่ะแล้วเมียงมาแล้วเนี่ยทะเลาะกันอ่ะผู้ใดรับผิดชอบมึงเสียแล้วก็จังเมื่อกูอ่ะ
เอาผู้ใดรับผิดชอบอ่ะกูไม่ได้พากูเมียกูมาไง
เอาแล้วถ้ากูกลับบ้านไปแล้วกูทะเลาะกันอ่ะแล้วกูตายแล้วมันเอามีดปาดคอกูเฮ็ดตั้งแต่
อะไรกูตายวะล่ะมึงตายดิว่าอะไรกูตายเออ
เอา โอ้ มูมาด้วยเหรอแบบเนี้ย โอ้กินน้ำดอกพวกวัฒนธรรมบิดบิดแม่งยั่วให้ทุกคนตีกันยั่วให้ทุกคนฆ่ากันโอ้นั่งหาแม่มึงกี่ลูกเนี่ยอีห่านี่กันไหน โอ้
เขาว่าแห้งเกินไปป่าวะ แต่มันก็แมนความมันเลย ถ้าไปท่วงผิดคนนึงจ้ะ แต่ว่า มันก็บ่แม่นปัญหาเขาหรอก
ตีกันตีกัน
ครอบครัวแล้วฉันคืองานของเรา
คืองานของเรา
เป็นหยังคือพามานั่งอยู่ในป่าแบบนี้
ย้านมีคนมาเห็น ย้านเธอ โดนนินทา เคยเห็นอันนี้บ่
อิหยังอะ
นอนลง มื้อนี้ก้อนเมฆงามเนาะ
บ่เห็นงามเลยก็ปกติ
อยากเห็นอนาคอนดาบ่
<laughs> มันเป็นโตจั่งใด
ทับแขนเขาไว้ที่ ปึ๊บเห็นปะเอาเหลืองที่เห็นปะ มึงเอามือมึงเนี่ยจับจับมือไว้ที่ปึ๊บ
เฮ็ดอีหยังเนี่ย เฮ็ดอีหยังเนี่ยโอ๊ย
ซื้อ สิดีขึ้นเอง
เหลือแต่ขาป่ะเนี่ยเห็นไหนขาปั๊บนี่
โอ๊ย โอ๊ย ปล่อย โอ๊ยปล่อยสิเฮ็ดอีหยังเดี๋ยวนี้แม่โอ๊ย โอ๊ย
เป็นไงล่ะถือเขาตุ้ยตาบาน
เอ้ยเนี่ย โอ้ตาเขียวอนาคอนดา
อนาคอนด้า
มึงเวทได้ไง คือมันเตะตามสูตรกูบอกมึงอะ
ผมเฮ็ดตามเจ้านั่นแหละ
มันตีตามมึงเลยเหรอวะ
อีนินมักซาดิสบ้อง
ไปเอา อีห่าเนี่ยมันตั้งไหนวะ กินเหล้าไทยนี่นะ
เดี๋ยวกูจัดการให้ บังอาจเฮ็ดน้องกู
เออ มื้อนี้เจอเรื่องบ่ดีนิดหน่อย